สวัสดีครับ ตอนนี้ Pokemon DLC The Isle of Armor เนี่ย ก็ออกมาได้สักพักแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ใน DLC ตัวใหม่เนี่ย ก็จะมีเจ้าหมีน้อย Kubfu ขึ้นมาด้วยอีกตัวหนึ่ง ซึ่งน้องอ่ะเขาสามารถแปลงร่างได้ 2 แบบว่าจะเป็นหมีน้ำหรือว่าจะเป็นหมีมืดดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นตาม story ปกติอ่ะ มันก็จะได้หมีมาแค่ตัวเดียวครับทำให้เราอ่ะจะต้องมานั่งเลือกว่าเราจะเอาน้องเขาไปพัฒนาเป็นหมีน้ำหรือหมีมืดนะฮะ แต่เดี๋ยวปัญหานี้จะหมดไปครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีให้เพื่อนๆไปรับหมีน้อย Kubfu กันได้แบบไม่จำกัดจำนวนเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเนาะ เราต้องมีอีก ID หนึ่งก่อนครับ แล้วก็ให้เราเข้าเกมด้วยอีก ID หนึ่งที่ไม่ใช่ ID หลักของเรา ตรงนี้เลือกภาษาเราก็เลือกภาษาอะไรก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษละกัน ก็หน้าตาตัวละครยังไงก็ได้เลยครับ เราก็ตั้งชื่อไปตามปกติได้เลย ก็ให้เพื่อนๆเล่นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงช่วงที่ฮอปพาเรานั่งรถไฟข้ามมาตรงแถบที่เป็น Wild Area แล้ว แล้วก็มีอีเวนต์คุยกับโซเนียนิดนึง แล้วก็ทุกอย่างจบปุ๊บเนี่ยโซเนียเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นมาถึงจุดนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็เปิดคำสั่งเซฟเกมได้เลยครับ จากนั้นน่ะเราก็กดออกจากเกมครับ แล้วก็ปิดเกมไปก่อนรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราจะเข้าไปที่ Pokemon Home ครับ คราวนี้ตอนที่เรากดเข้า Home อ่ะ เราจะต้องเลือกเป็น ID หลักนะครับ ไม่ได้เข้าด้วย ID รอง พอเข้ามาใน Pokemon Home แล้วเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เราสังเกตที่แถบข้างบนนะครับ แถบข้างบนที่เขียนชื่อเราไว้เนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดกดออกมาปุ๊บอ่ะเราจะสามารถสลับ ID ได้ครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น ID รองครับ แล้วก็ค่อยกดเข้าบล็อกไป พอเราเข้ามาได้แล้วเนี่ย คือเราจะสามารถลิงก์บล็อกของตัว ID รองนะครับ เข้ากับ Pokemon Home ได้ครับ ตรงนี้คือเราก็โอนโปเกมอนอะไรไปก็ได้สักตัวหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟแล้วก็ออกจาก Home ครับ จากนั้นก็ให้เปิดเกมขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง คราวนี้ตอนที่เปิดก็เปิดด้วย ID รองเหมือนเดิมครับ พอเราเข้าเกมมาได้แล้วเนี่ยก็ให้เราเปิดเมนูแล้วก็ เอาเจ้าตัว starter ของเรานะครับเก็บเข้าบล็อกครับ ก็แค่นี้ครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ออกไปแล้วก็ เซฟเกมอีกรอบนึง แล้วก็กดออกจากเกมเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าไปที่ Pokemon Home ด้วย ID หลักนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเอาเจ้ากระต่ายจาก ID รองนะครับ เข้าไปสู่ ID หลักซึ่งเราจะส่งโปเกมอนผ่าน Home ครับ ก็อันนี้เป็นกระต่ายตัวเมื่อกี้นะครับผมก็จะเอาเก็บเข้า Home ไปก่อน เสร็จปุ๊บก็กด save ครับ แล้วก็เข้าไปอีกรอบนึงแต่ว่าคราวนี้ เราต้องเข้าด้วย ID หลักครับเพื่อจะไปเอากระต่ายที่อยู่ใน Home เสร็จแล้วก็กดออกจาก Home ครับ คราวนี้เข้าเกมใหม่ด้วย ID หลักครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็เอาน้องกระต่ายตัวเมื่อกี้ออกมาครับ ก็เป็นน้องกระต่ายตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ยัดลูกอมให้น้องครับ ก็ สักประมาณเลเวล50กำลังดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อน ก็อันนี้เลเวล47แล้ว พอเราอัพเลเวลอะไรเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปก็คือให้เราเอาเจ้าน้องกระต่ายเก็บเข้าบล็อกเหมือนเดิมครับ เพื่อจะส่งกลับไปที่ ID รองเหมือนเดิม พอเราโอนโปเกมอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเข้าเกมครับด้วย ID รองครับ พอเราเข้าเกมมาได้แล้วเนี่ยเราก็เอาน้องกระต่ายเข้าทีมได้เลยครับ คือสำหรับเหตุผลที่จะต้องเอาน้องกระต่ายไปอัพเลเวลที่ ID หลักนะเป็นเพราะว่าน้องจะเชื่อฟังตัวละครตัวใหม่ของเราใน ID นี้ครับถ้าเกิดว่าเราโอนโปเกมอนที่เลเวลสูงๆมาเลยเนี่ยคือสุดท้ายคือโปเกมอนจะไม่เชื่อฟังเทรนเนอร์เนาะทำให้เราจะเล่นลำบากตอนที่เราไปตะลุยในเรื่องหลังจากนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามมาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเตรียมการทุกอย่างเสร็จแล้วครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินเรื่องต่อกันเลย ก็ให้เรากลับเข้าไปในสถานีที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้ามาคุยกับตรงประตูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลือกสถานีเก่าของเมืองเก่าได้นะครับ ตรงนี้เราจะสามารถกลับไปที่เมืองเก่าได้เลย พอเรากลับมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวละครของ DLC มายืนอยู่ที่สถานีของเมืองเก่าเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราเล่นไปตามเนื้อเรื่องของ DLC ได้เลยครับ พอเราจับยาดอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มาคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ คราวนี้คือถึงมันจะไม่มีอะไรมาแสดงว่าเราได้ตัว Armor Part มาก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นมาถึงตรงนี้มาคุยกับผู้ชายคนนี้เราจะสามารถเลือกที่จะไปที่ Armor Station ได้เลยครับ แค่นี้เราก็มาที่เกาะใหม่ได้แล้วครับ ก็ตรงนี้ผมเพิ่งมีโปเกมอนอยู่แค่ตัว 2 ตัวนะครับ แต่ว่าคุณนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มาอัปเกรดโปเกเด็กให้แล้วครับ คือเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้า DLC The Isle of Armor ตัวเนี้ยคือมันสามารถมาได้ก่อนที่จะจบเกมนะฮะ ซึ่งหลายๆคนอ่ะคือตอนที่โหลดตัว DLC อันเนี้ยไปใช้กันอ่ะคือส่วนใหญ่เพื่อนๆก็เล่นกันจบกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะก็อาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้ตรงนี้แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะมาได้เลยครับ ไม่ต้องรอเล่นจบเกมก็ได้ ก็สำหรับจุดที่เกมบังคับให้เราสู้กับตัวเอฟเวอรี่นะครับ คือตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาที่เกาะนี้ก่อนที่เราจะถึงยิมแรกก่อนที่เราจะได้เข็มกลัดนะครับ คือเกมมันก็จะปรับเลเวลของศัตรูให้ลงมาต่ำด้วยครับ อย่างตรงนี้คือจะเห็นได้ว่าตัวเคซี่ที่ผมเจอเนี่ยเลเวลแค่10เอง แต่ว่าผมเอากระต่ายไปอัพเลเวลมาที่ตัว ID หลักแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้กระต่ายผมเลเวล48 คือจะสามารถผ่านเนื้อเรื่องของตัวเกาะใหม่เนี้ยได้อย่างสบายๆครับ ความลำบากของเราในตอนนี้ก็คือการที่เราจะต้องตะลุยเกาะใหม่โดยที่ไม่มีจักรยานครับ ทุกอย่างเนี่ยก็จะไกลไปหมดเลยครับ ก็ตามเนื้อเรื่องเขาจะบังคับให้เราสู้กับมัสตาร์ดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าคือ มัสตาร์ดเองเนี่ยเขาก็โดนปรับเลเวลโปเกมอนลงมาเหมือนกันครับ อย่างโปเกมอนตัวแรกที่โยนลงมาเนี่ยก็เลเวลแค่ 13 เองครับ หลังจากที่เราได้รับบททดสอบ 3 อย่างมาจากมัสตาร์ดแล้วเนี่ย เราก็ออกจากโดโจแล้วก็มาพบกับบททดสอบแรกได้เลยครับ ตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าบททดสอบแรกอันนี้คือหินมากครับ เพราะว่าเราจะต้องมาตามจับเจ้ายาดอนใช่ไหมครับ ซึ่ง น้องยาดอนเนี่ยไวมาก แล้วเราก็ไม่มีจักรยานด้วย คราวนี้เราต้องดักให้ดีๆครับ แบบนี้ครับ อ่ะไม่ได้ เราต้องมาไล่เจ้ายาดอนแบบไม่มีจักรยานเนี่ยอันเนี้ย ได้แล้วครับ คือเรื่องสู้กับยาดอนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะเพราะว่าน้องก็เลเวลแค่17แต่ว่ามันยากตอนที่วิ่งไล่จับน้องนี่แหละครับ ก็เมื่อกี้ตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ อยู่ตรงนั้นครับมันน้องกำลังมาแล้วครับ น้องหักหลบไปทางนู้นแล้วครับ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าละความพยายามนะครับมันเป็นไปได้จริงๆแบบนี้ครับ ก็ตัวที่2ผ่านไปแล้วนะครับเหลืออีก1ตัวครับ ก็เดี๋ยวผมต้องเดินหาก่อนนั่นไงครับ ก็คิดว่าน่าจะได้นะรอบนี้ ได้แล้วครับ ก็ตอนนี้จับได้ครบ3ตัวแล้วนะครับเราก็ไปเดินในเรื่องต่อกันได้เลย บททดสอบที่2เนี่ยก็คือให้เราไปตามหาเห็ดเจ้า Max Mushroom นะฮะแต่ว่าความยากเนี่ยเทียบเท่ากับการวิ่งไล่ยาดอน3ตัวที่ติดสปีดเมื่อกี้ไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการหาเห็ดเนี่ยเป็นเรื่องที่สบายๆครับ พอเก็บเห็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเห็ดกลับมาทำแม็กซุปที่โดโจนะครับ สำหรับบททดสอบที่3ซึ่งเป็นบททดสอบสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะให้เราสู้กับเอเวอรี่อีกรอบหนึ่งครับ คือตอนสู้เนี่ยเอเวอรี่เขาก็จะแปลงไดนาแม็กให้กับยาโดรันด้วย แต่ถึงจะแปลงไดนาแม็กมาก็ตามนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ สำหรับเรื่องเลเวลของศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาก่อนที่จะได้เข็มกัดอันแรกจากยิมหนึ่งนะฮะก็เลเวลก็จะประมาณอย่างที่เห็นนี่แหละคือจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอาเลเวลโปเกมอนตัว starter ของเราให้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นสักประมาณ50เพื่อที่จะแบบว่าเล่นได้สบายๆผ่านง่ายๆคือไม่ต้องตีหลายๆทีนะฮะแต่ว่าก็อาจจะเปลืองลูกอมนิดหน่อยครับ พอเราสู้กับเอเวอรี่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กลับมาที่โดโจแล้วก็มาคุยกับมัสตาร์ดได้เลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้เจ้าหมีเข้าทีมเราแล้วครับ ก็พอเราได้เจ้าหมีน้อยมาแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆมาคุยกับพี่คนนี้นะครับเพื่อที่จะเรียนท่าฟรีไป1ท่าครับ พอเราเรียนท่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเจ้าหมีนะฮะเก็บเข้าบล็อกครับ ที่เหลือเนี่ยก็แค่เข้า home นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาหมีที่อยู่ในบล็อกอ่ะโอนกลับเข้าไปที่ ID หลักครับ ก็อันนี้จะเป็น บล็อกของ ID หลักของผมนะครับ ผมก็ย้ายหมีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็อันนี้ผมเข้ามาในเกมของ ID หลักแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้ครับ ที่ผมส่งมาจาก ID รองตัวเมื่อกี้ สำหรับเวลาที่เสียไปทั้งหมดของผมก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่า 1 ชั่วโมงครึ่งอันเนี้ยก็คือรวมเวลาที่แบบว่าผมมัวแต่เดินมั่วๆเดินอะไรแบบไร้สาระอีกนิดๆหน่อยๆด้วยครับ เวลาจริงๆน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองครับ ผมตีให้สักประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีครับ สำหรับวิธีทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้ครับ เราสามารถใช้วิธีนี้กี่รอบก็ได้ เราอยากจะได้น้องหมีกี่ตัวเราก็จัดไปเลยครับ อย่างน้อยเราเอามาสัก 2 ตัวเพื่อให้มีเออร์ชิฟูทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืดก่อน ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเราก็ไปแลกพวกโปเกมอนเทพหรือว่าโปเกมอนหายากอะไรใน GTS ก็ได้ครับ เพราะว่าน้องหมี Kubfu ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่ดีในการเอาไปแลกพวกโปเกมอนหายากเลยครับ หลายๆคนเนี่ยก็เอาพวกเทพภาคเก่าๆมาหาแลกน้องหมีกันครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องรีบแลกนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคนใช้วิธีนี้กันเยอะเนี่ย น้องหมีก็จะยิ่งหมดราคาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหาแลกพวกตัวโปเกมอนหายากยากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับ สุดท้ายเนี้ยผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ